ด้วยครับ
หัวใจ
เข้าตังไปตรงกลางเลยลูก
โอ้หนวดอนงพี่มาโค้งเจ้ายาก่อนมารำมัสยาเงงอน
อนาคตเป็นเขาเรียกว่าได้ทั้งหนูน้อยนพมาศนะครับแล้วก็นางนพมาศด้วยนะครับ เพราะว่าเดินมันแบบหญิงไทยเลยครับ
สวยเอ่ยเอื้องคลายงามละไม้ดังเทพธิดา
ปรบมือให้กับสาวสวยของเราด้วยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับเชิญตรงกลางเลยครับข้าวตังครับ ข้าวตังเบอร์ห้าสิบสามนะครับข้าวตังอายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบนะครับโอ้โหตาโตมากเลยวันนี้น่ารักมากๆนะครับแล้วข้าวตังวันนี้เนี่ย เราใส่ชุดไทยอะไรครับ
ไทยประยุกต์ค่ะ
ไทยประยุกต์นะครับแล้วมีโชว์อะไรมาโชว์วันนี้ร้องรำหรือว่าเต้นครับ
เป็นก้าวหน้าม้าค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้น้อง แนะนำตัวเองก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้ำสองไพศรีดีกุล ชื่อเล่นน้องข้าวตังอายุห้าขวบอยู่โรงเรียนสวนสามกุศลภูมิ อยู่ชั้นอนุบาลสามค่ะ น้องข้าวตังขอขอบคุณผู้จัดการดีๆ และสร้างสรรค์ให้น้องข้าวตังได้มีโอกาสมาประกวด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นทำให้น้องข้าวตังได้สืบสานวัฒนธรรมไทยไม่สูญหายไปอีก เพราะว่าอนุรักษ์เอกลักษณ์ไทยนั้นคือการไหว้ ซึ่งบ่งบอกถึงการเป็นไทยได้อย่างชัดเจนค่ะ วันนี้น้องข้าวตังเดินทางมาไกล ขอกำลังใจและเสียงตบมือให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพลงแก้วหน้าม้ามาเลยครับ อ๋อก่อนครับก่อนใช่ไหมครับอ่ะได้ลูกอ่ะจับไหล่พี่แชมป์ไม่ อ่า พี่แชมป์ได้ตำแหน่งพิเศษทุกวันเลยนะฮะ <laughs> แป๊บนึงนะฮะ ดึงได้ใช่ไหมครับ มิวสิกมาเลยครับ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
แต่ปางยังดีนครใหญ่เมืองไกลๆต่างประจักษ์ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีราชา
เฮ้ เฮ้เอาปรบมือกับน้องเลยครับ นี่แก้วน่ารักเป็นเวอร์ชันเรียบร้อยหน่อย <laughs> เพราะว่าวันนี้ชุดสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปนะครับขอดอกไม้กำลังใจมีไหมครับวันนี้ส่งให้น้องได้เลยครับแหม ขอบคุณค่ะ นี่ปรบมือให้กับข้าวตังด้วยครับน่ารักมากๆครับแต่รับฟังนะลูกนะ